สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็มาพบกับครูโบนนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะเรื่องนาเฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะซึ่ง ในวันนี้นะคะนักเรียนเนี่ยก็จะได้ทบทวนในคลิปวิดีโอคลิปนี้นักเรียนก็จะได้ทบทวนเกี่ยวกับหน้าเตยศัพท์ส่วนแขนและมือนะคะหน้าเตยศัพท์ส่วนเข่าและส่วนขาและก็สุดท้ายเลยก็คือหน้าเตยศัพท์ส่วนลําตัวซึ่งคุณครูเนี่ยได้สอนแล้วก็ปฏิบัติให้นักเรียนดูในคาบในชั่วโมงไปแล้วนะคะแล้วในคาบนี้ ในชั่วโมงนี้นะคะเราก็มาทบทวนกันนะคะโดยคุณครูนะคะมีคลิปวィィิดีโอสื่อการเรียนการสอนของคุณครูสมฤทือไทยนะคะบุญสดหรือครูแอนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาลองศึกษาแล้วก็ดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะหน้าแตยศัพท์เบื้องต้นกับครูสมฤทือไทย นาเตยศัพท์หมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละครเป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏสินไทยสามารถใช้สื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจตรงกันระหว่างผู้ฝึกซ้อมและผู้แสดงการจีบคือการหงายมือแล้วเอานิ้วหัวแม่มือ มาจะลดข้อแรกของนิ้วชี้นิ้วทั้ง3กรีดออกเป็นรูปพัดแล้วอย่าลืมนะคะที่สำคัญเลยคือหักข้อมือเข้าหาร่าแขนให้มากที่สุดไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะจีบหงายเป็นการจีบโดยหงายท้องแขนและมือขึ้นให้ปลานิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือที่จีบกันชี้ขึ้นด้านบน ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะจีบคว่ำคือการคว่ำมือจีบโดยให้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือที่จีบกันอยู่ชี้ลงข้างล่าง ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะจีบส่งหลังคือการจีบส่งแขนไปด้านหลังโดยให้ลำแขนเหยียดตึงพลิกข้อมือขึ้นให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นด้านบน ปกข้างคือการจีบโดยหันปลายนิ้วที่จีบเข้าหาแง่ศีรษะหักข้อมือเข้าหาลำแขนในลักษณะงอแขนขึ้นตั้งฉากให้ขนานกับพื้นไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะจีบปกหน้า คือการหันจีบเข้าหาใบหน้าระดับหน้าผากโดยงอแขนขึ้นตั้งฉากหักข้อมือเข้าหาลําแขนไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ ล้อแก้วคือการใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงบนเล็บของนิ้วกลางให้เป็นรูปวงกลมคล้ายมีลูกแก้วอยู่ในมือส่วนนิ้วที่เหลือนั้นกรีดตึงให้อ่อนช้อยนักเรียนสามารถหักข้อมือเข้าหาลำแขนหรือหงายข้อมือในลักษณะตั้งวงได้เช่นกันทำให้จีบล่อแก้วถูกเรียกว่าจีพิเศษอย่างหนึ่ง ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ ฝึกปฏิบัติกันอีกครั้งนะคะการตั้งวงคือการตั้งมือขึ้นให้นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันนิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย วงล่างเป็นการตั้งวงโดยทอดส่วนโค้งของลำแขนไปด้านล่างระดับหัวเข็มขัดไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะวงกลางเป็นการตั้งวงโดยยกส่วนโค้งของลำแขนขึ้น โดยให้ปลายนิ้วมืออยู่ระดับไหลไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะวงบนเป็นการตั้งวงโดยยกส่วนโค้งของลำแขนขึ้นซึ่งตัวพระจะอยู่ระดับแง่ศีรษะ ตัวนางจะอยู่ระดับหางคิว้วไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะวงหน้าเป็นการตั้งวงโดยท่อส่วนโค้งของลำแขนไปด้านหน้าปลายนิ้วมืออยู่ระดับปา ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะหน้าติยศัพที่ใช้กับเท้าตัวอย่างเช่นยกเท้าก้าวหน้ากระทุ้งเท้าและกระดกเท้า ยกเท้าเป็นกริยาต่อจากการประท้าโดยยกเท้าไปข้างหน้าให้ขนานกับพื้นการยกเท้าจะสูงระดับหน้าแข้งของเท้าที่ยืนรับน้ำหนักอยู่ในลักษณะาการยกเท้าจะต้องเชิดปลายนิ้วเท้าขึ้นด้วยนะคะก้าวหนะ้า เป็นการก้าวเท้าไปด้านหน้าโดยให้ส้นเท้าถึงพื้นก่อนปลายเท้าเสมอถ่ายน้ำหนักไปยังเท้าที่ก้าแล้วเปิดส้นเท้าหลัง ทุงเท้าและกระดกเท้าการกระทุงเท้าคือการกระแทกจมูกเท้าหลังครั้งหนึ่งก่อนแล้วจึงกระดกเท้าโดยถีบขาไปด้านหลังมากๆให้ส้นเท้าชิดกับก้นแล้วย่อเข่าที่ยืนลงในบางครั้งการกระทุงเท้าไม่จำเป็นต้องกระดกเท้าก็มีเช่นกระทุ้งแล้ววางปกติได้นี่ ตัวยศาส์ส่วนศีรษะและลำตัวตัวอย่างเช่นเอียงลักคอกดเกลียวข้างและกดไหลเอียงคือการเอียงศีรษะที่ต้องกลมกลืนไปกับการกดไหลและลำตัวให้เป็นเส้นโคง้งถ้าเอียงซ้ายให้เบือนหน้าไปทางขวาเล็กน้อยถ้าเอียงขวา ให้เหมอนหน้าไปทางซ้ายเล็กน้อยไปชมวิดีโอสาธิตกันเลยค่ะลักคอคือการเอียงคนละข้างกับไหลที่กดลงถ้าเอียงซ้ายให้กดไหล่ขวา ถ้าเอียงขวาให้กดไหลซ้ายลองฝึกปฏิบัติกันอีกครั้งนะคะ เกลียวข้างเกลียวข้างนั้นอยู่ด้านข้างของลำตัวบริเวณเอวการกดเกลียวข้างกระทำเพื่อให้เอวดูอ่อนเป็นกริยาที่กระทำต่อเนื่องกับการกดไหล่กดไหล่คือการเอียงไหลไปข้างใดข้างหนึ่งพร้อมกับการเอียงศีรษะและกดเกลียวข้างเช่น กดไหล่ซ้ายก็โน้มไหล่ไปทางซ้ายถ้ากดไหล่ขวาก็ให้โน้มไหล่ไปทางขวาไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะการจีบมีดังนี้นะคะจีบงายจีบข่ําจีบส่งหลังจีบปลกข้างจีบปลกหน้าและจีบล่อ,อกแก้วการตั้งวงมีดังนี้นะคะวงล่างวงกลาง วงบนและวงหน้าหน้าตย,ยัพที่ใช้กับเท้ามีดังนี้ยกเท้าก้าวหน้ากระทุ้งเท้าและกระดกเท้าหน้าตยศัพท์ส่วนลำตัวมีดังนี้กดเตียวข้างและ กฎไหหน้าตยศัพท์ส่วนศีรษะมีดังนี้เอียงและลักคอเป็นยังไงบ้างคะปฏิบัติกันได้ไหมเอ,อ่ยอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสําหรับหน้าเตยศัพท์ส่วนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าเตยศัพท์ส่วนมือหน้าเตยศัพท์ส่วนเท้านะคะแล้วก็หน้าเตยศัพท์ส่วนลําตัวหรือว่าแล้วก็ศีรษะนะคะครูโบก็ขอให้นักเรียนเนี่ยลองกลับไปฝึกปฏิบัติดูนะคะโดยศึกษาจากในคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ นำไปปฏิบัตินะคะแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมเป็นเด็ดขาดเลยคือใบงานนะคะที่ครูโบฝากไว้ให้กับคุณครูประจําชั้นนะคะขอให้เด็กๆเ,เนี่ยกลับไปทําด้วยนะคะและนํามาส่งในวันที่นักเรียนต้องมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะในวันนี้ครูโบก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ